หมดกัน
ฉันดีใจที่หนูให้อภัยฉัน
หนูไม่เคยโกรธเจ้านางเลยค่ะ แล้วตอนนี้หนูก็รู้สึกโกรธตัวเอง ที่เอาแต่ใจใช้อารมณ์มากจนขาดเหตุผล
ฉันต่างหากที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ทั้งที่มีวุฒิภาวะมากกว่าหนู แต่ก็ไม่ได้ไตร่ตรอง ทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจของหนู แต่หนูเชื่อเถอะ ว่าฉันก็เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจมากกว่าหนู โกรธตัวเองมากกว่าหนู ในชีวิตของฉัน ไม่เคยต้องเสียใจมากขนาดนี้มาก่อน ภาพตรงหน้าของฉัน